ทางบ้านบ้าง เฟซบุ๊ก หมอเขียวแฟนคลับคุณชมพูชมัย กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวค่ะ หนูขอรบกวนให้อาจารย์ช่วยหนูหน่อยค่ะ หนูมีความรู้สึกโกรธหมอที่รักษา หนูรักษามาหลายปีแต่อาการไม่ดีขึ้นเลยและแย่ลงกว่าเดิม หนูฟังอาจารย์หมอบอกไม่ให้โทษคนอื่น เป็นวิบากกรรมของตัวเอง หนูพยายามทำแต่ยังไม่สามารถล้างกิเลสตัวที่โกรธหมอที่รักษาออกไปได้เลยค่ะ จริงๆแล้วหนูตรวจกับหมอหลายคน แต่หนูโกรธหมอคนนี้คนเดียว หนูอยากขอความเมตตาจากอาจารย์ล้างกิเลสให้หน่อยค่ะ นะขอบพระคุณค่ะ โอ้ล้างกิเลสนั้นต้องล้างเองนะ อาจารย์ล้างให้ใครไม่ได้หรอกนะแต่บอกทางได้ลองเอาไปทำดูนะอาจจะบอกทางให้ หนึ่ง ทำความเข้าใจให้ชัดว่าสิ่งที่เราได้รับคือสิ่งที่เราทำมานะ เราได้รับคือสิ่งที่เราทำมาในวินาทีปัจจุบันหรืออดีตก็ตามนะเป็นสิ่งที่เราทำมาแน่ๆแล้วปัจจุบันเรามี ความโกรธเกลียดอย่างเงี้ยนะนั่นแหละยิ่งจะเจอ นะ โกรธเกลียดสิ่งใดเนี่ยไม่อยากได้อะไรก็ยิ่งได้สิ่งนั้นนะ มันก็โกรธเกลียดนะใจมันชังเนี่ยมันก็เป็นทุกข์แล้วเราจะไปชังทำไมล่ะชังมันเป็นทุกข์นะไม่ชังก็ไม่ทุกข์ นะ สิ่งที่เราได้รับนี่เป็นสิ่งที่เราทำมาทั้งนั้นนะในวินาทีปัจจุบันหรือในอดีตสังเคราะห์กัน ทั้งวินาทีปัจจุบันทั้งในอดีตเราเขาจะสังเคราะห์กัน นะ ในเมื่อเราทำมาเราจะไปโทษคนอื่นได้ยังไงเราก็กล้ารับกล้าให้หมดไป รับเท่าไหร่หมดเท่านั้น นะ อันที่สอง นะคุณหมอที่มารักษาเรานั้น ถ้าท่านทำไม่ดี ถ้าท่านทำไม่ดีมันก็เป็นวิบากไม่ดีของท่านถ้าท่านทำดีก็เป็นวิบากดีของท่านถ้าท่านทำไม่ดีมันก็เป็นวิบากไม่ดีของท่าน นะ ถ้าท่านทำไม่ดีกับเรามันก็เป็นวิบากไม่ดีของท่านท่านจะต้องไปรับสิ่งเลวร้ายนั้นอยู่แล้ว เราก็ต้องเห็นใจท่านนะเมตตาอุเบกขาโอ้ท่านต้องไปรับสิ่งที่ไม่ดีเนาะ เหมือนกับใครก็เหมือนกับที่เรารับนั่นแหละ ก็เหมือนกับที่เรารับนั่นแหละท่านต้องไปรับสิ่งที่ไม่ดี ในชาตินี้ชาติต่อไปและชาติอื่นๆสืบไป ก็เราทำไม่ดีมานั่นแหละ วิบากร้ายของเราถึงไปยืมไปดึงไปดลท่านนะมาทำไม่ดีกับเรา นะมาทำสิ่งที่ไม่เหมาะไม่ควรไม่เป็นประโยชน์ต่อเราเป็นสิ่งที่เป็นโทษต่อเรา วิบากร้ายที่เราทำมานั่นแหละ ไปยืมไปดึงไปดลท่านนะมาทำไม่ดีกับเรามันไม่ใช่ความผิดของท่านนะที่ท่านทำไม่ดีกับเราอะนะ มันเป็นความผิดของเรานะ ที่เราต้องกล้ารับกล้าให้หมดไปต้องเป็นคนซื่อสัตย์ยุติธรรมสิเราอย่าเป็นคนขี้โกง แบบนี้เราเป็นคนขี้โกงอะทำผิดมาแล้วไม่ยอมรับผิดนะ ทำผิดมาไม่ยอมรับผิดนี่คนขี้โกง คนไม่ซื่อสัตย์ไม่ยุติธรรม เราต้องเป็นคน ไม่ขี้โกงต้องเป็นคนซื่อสัตย์คนยุติธรรมคนกล้ารับผิดชอบ นะกล้าทำกล้ารับในสิ่งที่เราโดนเราทำมา วิบากร้ายของเราไปยืมไปดึงไปโดนท่านนะมาทำไม่ดีกับเรา ส่วนที่ท่านทำนะเป็นวิบากไม่ดีของท่านเอง มันแยกคนละส่วนนะไอ้ที่เราโดนนะคือเราทำมาไอ้ที่ท่านทำนะมันเป็นวิบากร้ายของท่านที่ท่านต้องไปรับผล มันเป็นอยู่อย่างนี้ถ้าเราไปรับผลเองของท่าน ก็น่าเห็นใจท่านนะท่านต้องไปรับทุกข์น่าเห็นใจไหมล่ะคนต้องไปรับทุกข์นะเหมือนที่เราต้องรับอ่ะ ก็เหมือนที่เราต้องรับนี่แหละ ก็น่าเห็นใจท่านท่านจะต้องโดนเหมือนเรานี่แหละ ก็น่าเห็นใจไหมล่ะก็น่าสงสารน่าเห็นใจที่ท่านต้องไปรับวิบากร้าย นะก็เมตตาอุเบกขา ปรารถนาดีต่อท่านขอให้ท่านคิดดีคิดถูกได้เร็วๆนะแล้วเราทำได้ไหมบอกท่านได้ไหมบอกได้ก็บอกบอกไม่ได้ล่ะทำตัวอย่างที่ดีให้ดูเปิดเผยข้อมูลดีๆออกไปท่านจะไปใช้ตอนไหนก็แล้วแต่ท่าน เราก็ปล่อยวางไปใจเราก็หายโกรธแล้ว หายโกรธหายทุกข์แล้วจะไปทุกข์ทำไมจะไปโกรธทำไม แล้วถ้าเราปรารถนาร้ายต่อผู้อื่นโกรธคนอื่นนี่พระพุทธเจ้าตรัสว่า เราจะได้รับสิ่งเลวร้ายนะ โกรธเราก็ไม่ชอบใจไม่พอใจแล้ว ไม่ชอบใจไม่พอใจมันก็จะสุขตรงไหนล่ะคนเราไม่ชอบใจไม่พอใจก็กลัวสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นเกิดขึ้นก็กลัวจะไม่หมดไป นะ มันไม่พออยู่ในใจนะมันขาดมันแหว่งอยู่ในใจอ่ะไปทำทำไมล่ะให้ใจเราขาดเราแหว่งอย่างนั้นนะ ใจเราก็ขาดใจเราก็แหว่งอยู่อย่างนั้นนะ เราโกรธเขาใจเราก็ขาดมันไม่เต็มในความสุขมันก็แหว่งไปจากความสุขมันก็เต็มไปด้วยความทุกข์ มันไม่เห็นจะดีตรงไหนเลย นะ นี่เราต้องพิจารณาเข้าใจเรื่องกรรมให้แจ่มแจ้งซ้ำๆๆๆเข้าไป และในโลกใบนี้ก็แต่ละอย่างมันก็เกิดดับเกิดดับเกิดดับมันไม่ใช่ตัวเราของเราหรอก เราก็ยินดีในการไม่ชอบไม่ชังไม่สุขไม่ทุกข์ไม่อยากไม่ยึดมั่นถือมั่น นะมันไม่มีอะไรสุขทุกข์ชอบชังอยาก ยึดมั่นถือมั่นอะไรได้หรอก มันไม่มีอะไรเป็นสุขเป็นทุกข์หรอกสิ่งนั้นก็เป็นสิ่งนั้นเกิดแล้วก็ดับ แต่มันไม่ใช่สุขทุกข์ไม่ใช่ชอบชังไม่ใช่อยาก นะเราก็ไม่ต้องไปอยากอะไรเราก็ไม่ต้องไปยึดมั่นถือมั่นอะไร นะ สิ่งใดมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นมีการดับไปเป็นธรรมดาอยู่อย่างนั้นนะ เราก็จะต้องเป็นอย่างนี้คนแต่ละคนก็ต้องเจออย่างนี้กับทุกคนนะ เราก็ต้องพากเพียรล้างอันนี้ถ้าเราสอบไม่ผ่าน มันจะดึงเรื่องร้ายแบบนี้มาใส่เราเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเท่านั้นเองแต่ถ้าเราสอบผ่านก็จบ นะ พระพุทธเจ้าตรัสเลยว่าโอ้โหนะ มารมันจะเอาเรื่องร้ายมาใส่ท่านเนี่ย โอ้โหจะกลิ้งหินทับท่านก้อนเบ้อเร่อเลยพระพุทธเจ้ายังบอกว่ามาเลยเอามาก้อนเท่าภูเขาคิชกูฏภูเขาหลวงหิมพานต์เราก็ไม่กลัวหรอกภูเขาสุดลูกหูลูกตาเราก็ไม่กลัว จะไปกลัวอะไรล่ะนะ ก็กล้ารับกล้าให้หมดไปรับเท่าไหร่หมดเท่านั้นนั่นนะ แล้วคุณหมอท่านก็ไม่ได้อยากเป็นคนที่ทำไม่ถูกต้องอย่างนั้นหรอก ถ้าท่านรู้ท่านจะไม่ทำ ที่ท่านทำเพราะท่านไม่รู้ ถ้าท่านรู้มันเป็นวิบากร้ายท่านจะไม่ทำเด็ดขาด ไม่มีใครอยากได้รับสิ่งเลวร้ายในชีวิต ไม่มีใครอยากได้รับทุกข์ ไม่มีใครอยากได้รับสิ่งเลวร้าย แต่ที่ผู้นั้นผู้นั้นทำสิ่งทุกข์สิ่งเลวร้ายเพราะไม่รู้ ไม่รู้เพราะว่ามีกิเลสที่เสพมาแล้วนั่นแหละออกฤทธิ์ทำให้ปัญญาดับ และความดียังไม่ได้มากพอ ความดียังไม่มากพอก็ต้องปัญญาดับอยู่อย่างนั้นก็ไม่รู้อยู่อย่างนั้น ก็ทำผิดอยู่อย่างนั้นก็ทุกข์อยู่อย่างนั้นก็ต้องได้รับทุกข์ได้รับสิ่งเลวร้ายอยู่อย่างนั้นน่าสงสาร ถ้าก็ต้องได้รับทุกข์ได้รับสิ่งเลวร้ายจนกว่าจะ ทุกข์เกินทนใช้วิบากกรรมชุดใหญ่ชุดหนึ่งหมดไปความดีที่ทำเคยมาชาติที่เคยทำมาชาติใดชาติหนึ่งยังจะไปจับข้อมูลดีๆออกมาใช้แล้วก็ปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์ในที่สุด ก็จะเป็นอยู่อย่างนั้น นะก็น่าเห็นใจคนเราไม่มีใครอยากทุกข์อยากพร่องหรอกไม่มีใครอยากทุกข์อยากพร่องอยากเลวร้าย นะโดยเฉพาะสร้างความทุกข์ความพร่องความเลวร้ายให้กับตัวเองไม่มีใครอยากทำหรอก แต่ที่ทำเพราะไม่รู้ ที่ไม่รู้เพราะความดียังไม่มากพอ ก็ต้องให้ได้รับทุกข์เกินทนก่อนก็ไปทำผิดจนทุกข์เกินทนก่อน นะใช้วิบากกรรมชุดใหญ่ชุดหนึ่งหมดไป ความดีที่เคยทำมาถึงไปจับข้อมูลดีๆออกมาใช้และปฏิบัติดีสุดท้ายได้พบสัตบุรุษได้ฟังสัจธรรมและก็จะพ้นทุกข์ในที่สุด สุดท้ายได้ก็พ้นทุกข์ในที่สุดสุดท้ายได้จะกลายเป็นคนดีที่พ้นทุกข์ ขณะเทวทัตเนี่ยพอสำนึกผิดปุ๊บ ตั้งจิตทำตามพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าตรัสว่า พระเทวทัตเองจะได้เป็นคนดีที่พ้นทุกข์ระดับพระปัจเจกพุทธเจ้าเลย นะ ในภายภาคหน้าหลังจากใช้เวรกรรมแสนสาหัสในนรกชั่วกัปชั่วกัลป์ แล้วก็จะบำเพ็ญเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าในภายภาคหน้าเห็นไหมเทวทัตสุดท้ายเราจะได้เป็นคนดีที่สุดๆเลยนะ คุณหมอท่านนี้ก็เหมือนกันนะเมื่อท่าน ใช้วิบากหมด นะท่านใช้วิบากของท่านหมดท่านก็จะ ภาคเพียรทำความดี นะใช้วิบากเบาบางไปก็จะภาคเพียรทำความดีสุดท้ายได้จะเป็นคนดีที่พ้นทุกข์ในที่สุด นะเป็นประโยชน์ต่อผู้คนในที่สุดนะ เป็นเช่นนั้นอ้าวมองหาความดีให้ได้มากๆแล้วเราก็จะไม่โกรธ เข้าใจเห็นใจกันให้มากๆแล้วสุดท้ายเราจะรู้ว่าท่านก็จะเป็นคนดีที่พ้นทุกข์นั่นแหละ คนทุกคนที่เลวร้ายอยู่ตอนนี้สุดท้ายนะถึงที่สุดเราจะเป็นคนดีที่พ้นทุกข์ทั้งนั้นแหละ แล้วก็ต้องมาช่วยคนที่กำลังชั่วอยู่เหมือนที่เราเคยชั่วมาแหละเหมือนเขาเคยชั่วมานั่นแหละเหมือนกันนั่นแหละ สุดท้ายคนที่ชั่วเหล่านั้นก็จะกลายเป็นคนดีที่พ้นทุกข์ทั้งหมดแหละ ไม่เร็วก็ช้า ไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้า หรือไม่ก็ชาติอื่นๆสืบไปนั่นเป็นสัจจะเช่นนั้น อ้าว เฟซบุ๊ก กิจกรรมหมอเขียวแพทย์วิถีธรรม คุณอุไรมลิกะสาธุค่ะ ทุกสิ่งเกิดขึ้นก็ดับไป ไม่มีอะไรเที่ยง ความยึดมั่นถือมั่นเป็นทุกข์เอาเวลามาทำความดีไม่เสียเวลา กับกิเลสเรื่องชั่วมีแต่ทุกข์ มีแต่วิบากร้ายเพิ่มกราบขอบพระคุณอาจารย์ค่ะอ้าวภาคเพียรทำไป คุณกบนอกกะลา ยูทูป หมอเขียวทีวี กราบคารวะอาจารย์ค่ะเจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ชอบฟังคำสอนเรื่องการสู้กับความกลัวมากๆค่ะ สามารถนำไปปรับใช้ได้ตลอดเวลาเพราะความกลัวมันเปลี่ยนลีลาเข้ามาทุกวันเลยค่ะสาธุค่ะใช่ใช่มันจะเปลี่ยนลีลามาเรื่อยๆอ่านให้มันออกอ่านให้มันออกมันจะได้เรากลัวเหลี่ยมนั้นกลัวเหลี่ยมนี้กลัวเหลี่ยมนั้นกลัวเหลี่ยมนี้มันเป็นทุกข์ทั้งนั้นแหละ เรากล้าเลยกลัวเรื่องไหนกล้าเรื่องนั้นเลยจบเลยหายทุกข์เลย กลัวเรื่องไหนกล้าเรื่องนั้นเลยหายทุกข์เลย นะอย่างนี้เป็นต้น นะ คุณชมศีลแต่ว่าต้องกล้าถูกทำนะกล้าให้ถูกทำ ไม่ใช่กล้าผิดธรรมนะ นะ กลัวเราต้องรู้นะรู้ให้มันถูกกล้าให้ถูกทำเลย กลัวเรื่องไหนให้กล้าเรื่องนั้นนะจบ นะกลัวจะไม่ได้ทำชั่วอย่างเงี้ยเวลาความกล้าถูกทำคือถ้ากลัวจะไม่ได้ทำชั่วให้กล้าที่จะไม่ได้ทำชั่ว กลัวที่จะได้ทำดีให้กล้าที่จะทำดี นะกลัวว่าดีจะไม่เกิดให้กล้าให้ดีไม่เกิด นะเมื่อเราพยายามทำดีเต็มที่แล้ว นะกลัวว่าร้ายจะเกิด เมื่อเราพยายามทำดีเต็มที่แล้วกลัวว่าร้ายจะเกิดให้เรากล้าที่จะให้ร้ายเกิดเราหายทุกข์เลย กล้ารับกล้าให้หมดไปหายทุกข์เลยอย่างนี้เป็นต้นนะ ต้องฉลาดต้องฉลาดแต่เราต้อง คนจะใช้ความกล้าได้ต้อง กล้าหยุดชั่วกล้าทำดีแล้วค่อยจากนั้นก็ กล้าเกิดดีเกิดร้ายให้ได้ทุกเรื่องอ่านเหลี่ยมมุมให้มันออก นะใจเราจะไร้ทุกข์นะ คุณชมศีล มีอยู่ครั้งหนึ่งดิฉันก็คิดถึงวันที่ดิฉันป่วยเป็นไข้ คิดถึงความสุขสงบในใจ พอดิฉันหายป่วย ความสุขสงบหายไป มีแต่ความกังวล มีแต่ความกลัวกังวลหวั่นไหวเข้ามาแทน ตอนนี้ดิฉันเริ่มเข้าใจแล้วค่ะอ้าวดีเข้าใจแล้วก็ดีแล้วนะ เห็นไหมล่ะอ้าวปฏิบัติธรรมไปมันจะเข้าใจมากขึ้น คุณแชทซูม นะ มาจากแชทซูมคุณสุภารัตน์จันโดน กับคารวะอาจารย์หมอเขียวเจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อสุภารัตน์จันโดนอายุ50ปีปัจจุบัน อาศัยอยู่กับคุณแม่ที่อำเภอเรณูนคร จังหวัดนครพนมค่ะ ค่ายนี้ตั้งศีลเลิกกาแฟวันนี้ ตัดกาแฟ มาดื่มน้ำอัญชันแทนค่ะ อย่างนั้นแหละกล้าที่จะหยุดดื่มกาแฟนะแต่ก่อนมันกลัวจะไม่ ได้ดื่มกาแฟแล้วก็กล้าที่จะไม่ได้ดื่มกาแฟ นะเพราะกาแฟไม่ดี เราก็กล้าที่จะไม่ได้ดื่มกาแฟตัดกาแฟมาดื่มน้ำอัญชันแทนค่ะ ปกติก็ทำน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็น ทำอาหารพืชจืดสบายทานเองค่ะ นับหนึ่งที่เราเริ่มต้นที่เรา ทำความดีที่เรานี่คือเส้นทางเพื่อการพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ จะเป็นแรงเหนี่ยวนำให้คุณแม่และญาติได้ค่ะใช่ใช่ถูกต้องไหมคะถูกต้องจะเป็นแรงเหนี่ยวนำเลยแหละ นะ อาจารย์ใจไม่ทุกข์ค่ะเบิกบานแจ่มใสดีค่ะ แม่ชวนทานข้าวเช้าด้วยก็ปฏิเสธได้อย่างสบายใจ แม่เลยทำกับข้าวไปทานมื้อเช้ากับญาติญาติของแม่เราไม่เถียงกัน และไม่บังคับกันด้วยค่ะน่าวิบากดีออกฤทธิ์ใช่ไหมคะอาจารย์อ้าวใช่ทำอย่างนั้นแหละ คุณพวงเพ็ญทองเย็น กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างสูง เจริญธรรมสำนึกดีหมู่มิตรดีทุกท่านค่ะ ชีวิตมีแค่วิบากดีร้ายสังเคราะห์และให้ผลตลอดเวลา สิ่งที่เราต้องทำคือทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อเราและสัตว์อื่นให้โลกได้ประโยชน์จากการมีชีวิตอยู่ของเรา เท่าที่วิบากดีร้ายเขาจะอนุญาต ดีไหนทำได้ก็ทำ ดีไหนทำไม่ได้ก็วาง ฟังอาจารย์วันนี้เหมือนจะเข้าใจ แต่ถ้าเจอโจทย์จริงๆจะนำไปใช้ได้แค่ไหนก็ต้องขอพิสูจน์ด้วยตนเองค่ะ กราบ ขอบพระคุณอาจารย์และพี่น้องหมู่มิตรดีทุกท่านค่ะดีนะแต่ละท่านนี่เริ่มเข้าใจมากขึ้นมากขึ้นนะก็เหลือไปเจอของจริงนั่นแหละนะเจอของจริงก็เอาอันนี้แหละไปพิจารณาให้มาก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 นะชีวิตเราก็จะพ้นทุกข์ ดีนะแต่ละท่านแต่ละท่านก็ได้เข้าใจไปเป็นลำดับได้พ้นทุกข์ไปเป็นลำดับนะอ้าวรายการธรรมะ พาพ้นทุกข์วันนี้ ธรรมะพาพ้นทุกข์และแพทย์แผนไทยวิถีธรรมค้ำจุนโลกวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่โอกาสต่อไป เจริญธรรมสำนึกดี มีใจไร้ทุกข์ทุกท่าน